สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งคือเก่าครับ อยู่ครับมากไว้ครับจันโตสวิเศษกุลครับ เลือกยิงให้ออกครับสิลอกนะสิลอกดิน ตีหญ้าออกครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ หลังจากที่น้องฝน โล่งครับเพิ่งทำงานครับมื้อนี้ เมื่อวานก็ทำอยู่นิดนิดน้อยๆ ทำบ่ได้เต็มที่ครับ มื้อนี้ก็ล้างมืออีกแล้วคุณ ธรรมดาครับหน้าฝน ลำบากแน่ครับ ฝุ่นน้ำเต็มไม่น่าได้ครับ เสียเรือมาจากไสล่ะนายข้างในผมว่าลูกพี่เลย รถดำหลายครับยี่สิบกว่าคันครับ คุณอีกทีมหนึ่งครับ ทีมเจออมครับซูเปอร์กิตครับ บออยู่ขางกันเลย ขณะนี้กับเวลาแปดโมงครึ่งครับนี่ ยังบ่ทันได้ทำการแสดงเลย อยากจะฝนที่มาก่อนครับ เป็นดินนาครับดินงามดินทราย โอ้ยไปถมไปถมบวก ไปถมสางอยู่หัน อยากจะรถดำแล้วไปตกนะ เอารอชมตอนตักเลยครับที่นี่ เสื้อสีเหลี่ยวย่านอีกเป็นชั่วโมงอยู่นี่ อ่าคิวแรกครับปูสดอยู่ในแห้งครับการย่างเข้าไป ไปงานเที่ยวครับลงเจริญศรีครับ เปิดทางไม่ไว้บอนี่ เอาออกมาแล้วครับ พลังร้อยห้าสิบครับอุ้ยบ่ไหวดอกครับจมละ เรียบร้อยแล้วครับ บ่รอดดอกเรียบร้อยละ เอียงแรงๆล่ะ อย่างนั้นเลยตัว โอ้ยมันเสียวไดแนวนี่ ฝนตกขึ้นครับ ตายเลย เฮ้ยจบข่าวในพระราชสำนักกันแล้วแนวนี้ เอา อย่างนั้นเลย อู้ตาย อู้ ปัวปัวปัว พ่อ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 เททีมเททีม โอ้ เนี่ยนี่สะดือเนี่ยขาดบุหเมื่อได้ครับนี่ ว้าย จบข่าวเลยครับ โอ้ย บริเวียกเด้อคะแนวนี่ น้องฝนเป็นเหตุแล้วนี่ ขนาดงานเที่ยวได้ครับนี่งานเมานี่บ่ต้องสืบดอก บ่ตีงดอก อันงานเที่ยวยังดันบ่ตีงอยู่เนาะ โอ้เกียร์ก็ว่าเขาอยู่พอข่อยโว้ย โอ้ย เอาออกแบบเบิ่งสิเอาแนวใดนี่โตเอ้ย เอาเดี๋ยวมาเอานอกแล้วครับบ้านนี้ เอาเดี๋ยวมาเอานอกแล้วครับบ้านนี้ ง่อยทางเลย โอ้ยแบบ เบิ้ลแบบแห้งเนาะหันเกี้ยวว่าเขานี่ ฮะเปล่าไรเกียร์กับว่าเขาเนาะ เบิ้ลแบบกันแก่เลยเนาะ
ไถนอนไถดันก่อนบอก ไถดันอยู่แล้วแต่ว่าเกียร์บ่เขา
โอ้ยเหมือนมันอยู่แล้วครับยานบ่ ยานรถบ่อยู่อยู่ยานตกอีกอยู่ เรียบร้อยอีกแล้วปูไปบ่ได้อีกแล้ว ไป เฮ้ย
แต่มึงไม่โกง
มาพลังร้อยสิบครับบัดนี้มาหันร้อยห้าสิบยังบ่ออก ร้อยสิบไว้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาเคลียร์ก่อนเขาเคลียร์ถารถ เออ เกือบบ่ดอด เอ้ย มา ซี เจ ป๋าเฒ่าครับบัดนี้ มา ป๋าเฒ่าสิไหวบ่นี่ ไหวบ่ป๋า ด้วน เศร้าเศร้าเศร้า ไป โอ้ยเหนื่อยแห้งครับ อ่าต่อไปเป็นคิวลูกพี่ครับเสียแอร์ ร้อยสิบห้าครับ งานเขียวครับจะวางใส่หลาย อ๋อ มีแถมอีกเครื่องสอด เออ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เขาเคลียร์ออกน้ำจะบ่เปลืองรถ สบายสบาย โอ้ยตาย เดี๋ยวแงะรวด เสียตูดทุกลายเลยครับเมื่อนี้จัง ได้เรียบร้อยเลย อ่า รอด <laughs> รอดสิบห้าครับ โอ้ต่อไปเป็น ร้อยยี่ครับแต่ว่ายกเครื่องไม่ใส่ พวกสูบแล้ว รถปูอีทครับลูกไส้ครับ โอ้สบายสบายเลย โอ้ยต้องบอกจบความ จำมับเลย โอ้ขนาดหกสูบเว้ย โอ้คาดสิไหมคาดสิไหม
ว่าได้กินเขาว่าได้กินเขา
สุดยอดเลย เครื่องใหญ่ได้เปรียบครับหน้าฝนโอ้ อ่าต่อไปพลังร้อยห้าสิบครับไอ้ทองครับ มันคือปีนหลองเท่าไหร่ไอ้ทอง มัน มันเสียไหววะเนี่ยเอานี่ ว้ายเนาะหาเรื่องจมแล้วเนาะ พ่อไปเอ้ย เออไปห้องไหม ผุ่นดีเป็นมือเขาผุ่น ห้องเก่าคือเก่า คือว่าไปห้องไหม มันห้องเก่าเขาได้นี่ มันจะลงทางนั้นนี่ทางซ้ายนะ
ผมก็ว่าจะมาเสียแล้วนี่
เสียตูดอีแผลอยู่ว่าได้ล่ะนี่
คนละห้องอยู่แต่ว่ามาประจบกันคือเก่า
มาไหวบ่นี่เอ้าเขาเกียร์ กระโดดเลย เรียบร้อยผมมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว บ่เสียบ่แล้วดอกมันนี้ครับ โอ้ยเอ๋อะไรเนี่ยเลย อันใดก็ได้ อ่ะ คิวเสียยากครับตะแกปูสดตัวนี้สองคันครับ มี เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบสองคันครับ เอาไหวบอเนี่ยครับ เคลียร์ออกตัวเคลียร์ออกน้ำ โอ้ยดีดโดงเลยครับโอ้จำมับเลย พอแล้ว แห้งจมแห้งละบาน เอ้ย ดันตัวดัน โอ้ตาย ตาย จมคักครับพี่น้องร้อยห้าสิบแอกแอกออกมา ตายละ ฝั่งนาเดียดแขวนจะไปได้บ่เนี่ย โอ้ย ตัว ให้ว่าขุดออกก่อน ขุดออกมันบวม แก่ซอบก่อนขุดกองไปทั้งข้าง อ่าแก่ซอบก่อนครับ มันเป็นโพ่นครับเป็นโพ่น มันเลยอมน้ำ อาจารย์ตัวแปลงทางก่อนครับแก่สอบก่อน พอไว้แนวนี่ จิบหายรถเลยสอวิเศษกุลครับทีมงานไงครับ สนใจโซวลิน ผมทีติดต่อได้ครับ ติดต่อมาทางต่อยดำซิงเลย แหมเกาดินแหงมาใส่ครับ อู้ยมือคือสิรอดบ่นี่ตัว มือยิ้มแล้วครับนี่ นั่น ยำแย่ยำแย่อยู่นี่ มือสีครับ จังจัง ว่าเป็นคน ว่าเป็นคนแขวเยินครับ แขวเจิง แก่สอบตัวนี้จบก็จบแล้วครับมันสอบแห้ง มันบวมแห้ง ภาษาลาวมันบวม ภาษาอังกฤษว่ามันสอบครับ แต่แม่น้อยกันบอกว่าไปแต่ละ โอ้ยเนาะ อ่ะเททางแล้วจะเป็นคิวเฮาครับบันสิไหวบ่ หนึ่งเดียวเฮา อ่ะเป็นคิวเฮาแล้วครับที่นี่ ผมว่าบลอดครับงานนี้เสียตูดแน่นอน โอ้ย ทำงานหนาฝนครับพี่น้อง เอาสู้ๆเด้อครับ ทีมงานรถดำเฮา หนาฝนแล้วก็ลำบากแน่ครับหากินลำบากแน่ กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้อยดำซิ่งกันด้วยครับ กะสำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ